ห้า อาหารเช้านะครับ เสี่ยงไตวายแบบสุดๆ แล้วบอกตรงนี้เลยครับ บอกตรงนี้เลย คนไทยชอบทานมากๆนะครับสวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง ห้า อาหารเช้านะครับ เสี่ยงไตวายแบบสุดๆ แล้วบอกตรงนี้เลยครับ บอกตรงนี้เลย คนไทยชอบทานมากๆนะครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ สำหรับท่านที่มีเวลาน้อย ผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ สาม นาทีสุดท้ายครับ ผมสรุปไปให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของอาหารเช้านะครับ ต้องบอกตามนี้เลยครับว่า ห้า อาหารเช้าที่ผมจะมาพูดนะครับ เสี่ยงไตวายแบบสุดๆจริงๆ และคนไทยชอบทานมากๆ ทำไมผมถึงบอกว่ามันเสี่ยงไตวายแบบสุดๆนะครับ เพราะว่าผมถามมาจากคนไข้ที่มาผ่าตัดหลอดเลือดเพื่อฟอกไตกับผมเนี่ยแหละครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มาหาผมมาผ่าตัดหลอดเลือดนะครับ เพื่อนำไปฟอกไตแปลว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้วนะครับแล้วผมก็มักคุยนู่นคุยนี่ถามนู่นถามนี่ไปเรื่อยครับ และก็มักจะได้ใจความสำคัญว่าอาหารที่แทบจะแบบหลายๆคนเลยเกือบทุกคนเลยที่ทานเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ และ ห้า อย่างเด็ดๆวันนี้ครับ ที่ทานกันบ่อยมากๆ และเสี่ยงไตวายแบบสุดๆ มีดังนี้ครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ ปาท่องโก๋จิ้มนมข้นหวานครับ เป็นไงครับ โอ้โห โคตรฟินอ่ะ อาหารเช้าอ่ะปาท่องโก๋จิ้มนมข้นหวาน อากาศเย็นๆยามเช้า ตามด้วยน้ำเต้าหู้ร้อนๆ หวานเจี๊ยบๆ เป็นไงครับ สุดยอด ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่แหละชีวิตที่ใช่ ชีวิตที่ฉันเลือกนะครับ โอ้โห ไตเสื่อมครับ ถามว่าเพราะอะไร อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ คือตัวปาท่องโก๋เนี่ยนะครับ ก็ทำมาจากแป้งนะครับ แล้วเป็นแป้งที่ขัดสีขาวจั๊วเลย เห็นไหม เวลาที่เขาปั้นปาท่องโก๋ทำนะครับ ยังไม่พอครับ น้ำมันที่ใช้ทอดนะครับ ก็มักจะเป็นน้ำมันพืชที่ผ่าน process สูง การผ่าน process สูงก็จะมีโอเมก้าหกสูง ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือด เกิดการอักเสบของเซลล์ต่างๆได้มากนะครับ พวกแป้งที่เป็น ultra process ที่นำมาทำปาท่องโก๋เป็นไงครับ ก็ทำให้อินซูลินในร่างกายเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยครับ พอพุ่งกระฉูดปุ๊บนะครับ มันจะเกิดอินซูลิน spiking นะครับ แล้วจะเกิดภาวะ roller coaster คืออินซูลินขึ้นลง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 แบบนี้บ่อยๆ ซึ่งจะทำให้เราหิวง่าย อิ่มยาก และดื้อต่ออินซูลิน ทำให้เกิดภาวะเบาหวานในอนาคต และเมื่อไหร่ก็ตามครับ ถ้าท่านเป็นเบาหวาน ไตวายเรื้อรังถามหาแน่นอนนะครับ อันตรายมากๆนะครับ คราวนี้ตัวนมข้นหวานล่ะ โอ้โห นะครับ เป็นไงฮะ น้ำตาลกระฉูดฟ้าครับ อร่อยสุดๆนะครับ หวานมันสุดๆนะครับ บางคนก็จิ้มแยม บางคนก็จิ้มสังขยา บางคนก็จิ้มช็อกโกแลตนะครับ เอากันให้เต็มที่นะครับ แบบนี้นะครับ อันตรายมากๆ ผมไม่ได้ห้ามท่านทานนะครับ นานๆทีสักอาทิตย์สองอาทิตย์ทานสักชิ้นสองชิ้น เอ้ยอย่างนี้มันไม่เป็นไรหรอก แต่บางท่านเล่นทานกันทุกวันแบบนี้อันตรายมากๆนะครับ และถ้าท่านไม่อยากให้ลูกหลานของท่านนะครับ เสี่ยงเบาหวาน เสี่ยงไตวายเรื้อรังในอนาคตนะครับ ทานแต่น้อยนะครับเลือกของที่มีประโยชน์ดีกว่านะครับโอเคครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่สองครับผมบอกเลยครับอาหารชนิดนี้นะครับถ้าเปิดตู้เก็บของนะครับหรือว่าตู้อาหารในบ้านของหลายๆท่านผมว่ามีเยอะมากๆนะครับซื้อตุนกันมาเลยทีเดียวอันตรายมากนะครับนั่นก็คือซีเรียลครับซีเรียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะรสชาติไหนไม่ว่าจะผสมสารอะไรบางคนก็บอกโอ้โหอันนี้ซีเรียลผสม ดี เอช เอ อี พี เอ โอเมก้าโอ้ผสมทุกสิ่งทุกอย่างครับคือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับในการผสมสารอะไรพวกนี้เข้ามานะฮะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะตัวของมันเนี่ยมันเปรียบเทียบได้กับเอาพูดตรงๆนะคล้ายๆยาพิษชนิดหนึ่งเลยอ่ะเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวซีเรียลเนี่ยมันผลิตจากกระบวนการที่ ultra process มากๆนะครับป่นออกมาจนไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรอ่ะซีเรียลมันทำมาจากอะไรอ่ะเออนั่นอ่ะคือดูไม่ออกแบบนี้เขาเรียก ultra process อาหารแบบนี้ครับจะทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบตลอดเวลาหลอดเลือดไปเลี้ยงไตเกิดการอักเสบนะครับแล้วก็เซลล์ต่างๆอักเสบเซลล์ของไตอักเสบไตเสื่อมได้ง่ายหลอดเลือดตีบได้ง่ายนะครับมีหลอดเลือดอุดตันไตวายเรื้อรังเป็นเบาหวานได้เยอะแยะมากๆเลยและยังไม่พอซีเรียลนะครับเพื่อความอร่อยเคลือบน้ำตาลอีกครับเอากันให้สุดเอากันให้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอันตรายมากๆนะครับมีแต่แป้งมีแต่น้ำตาลมีแต่ processed food โปรตีนก็ไม่มีไขมันชั้นดีก็ไม่มีเพราะฉะนั้นนะครับลดละเลิกนะครับลดละเลิกนะครับผมนี่ไม่เคยให้ลูกสาวทานซีเรียลเลยนะครับไม่เคยนะครับตอนนี้นี่หนักเลยเด็กๆนี่เขาอาจจะทานนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้หกขวบครึ่งเนี่ยไม่ได้ทานซีเรียลอีกเลยนะครับเพราะผมคิดว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพอันนี้ส่วนตัวเลยนะอ่าอ่าผมก็มาบอกพวกท่านผมทำอะไรผมก็บอกอย่างนั้นนะครับโอเคครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่สามครับนั่นก็คือขนมปังปิ้งทาแยมไส้กรอกทอดโอ้โห เป็นไงอาหารเช้าแบบนี้เฮ้ยมันสวรรค์ชัดๆในเช้าที่สบายๆเสาร์อาทิตย์ที่ไม่ต้องทำงานไม่ต้องติดรถติดนะมันดีจริงๆนะครับมันสบายใจดีอะแต่มันไม่ดีต่อสุขภาพเพราะอะไรขนมปังนะครับเป็นไงครับคาร์โบไฮเดรตสูงมากนะครับแถมถ้าเป็นขนมปังขาว High Processed Food ขัดสีแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับแยมเป็นไงครับน้ำตาลล้วนๆครับแหมไม่ต้องมาแยมนู่นแยมนี่อ่ะมันน้ำตาลทั้งนั้นนะฮะนะครับเพราะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังนะครับต่อมาครับไส้กรอกเป็นไงครับ processed food ชัดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไส้กรอกเห็นไหมเราก็ยังได้ยินข่าวมาเนาะไส้กรอกผสมสารนู่นสารนี่นะเราก็อย่าไปเสี่ยงกับมันนะครับถ้าไม่จำเป็นยังไม่พอครับบางคนบอกโอ้ยนี่ไงไส้กรอกโปรตีนสูงนะโอ้มีไขมันสูงด้วยโดยส่วนใหญ่แล้วกันนะครับไส้กรอกเนี่ยมักจะเป็น poor quality protein นะครับก็คือโปรตีนที่มันแบบไม่ได้มีคุณภาพมากนักอ่ะมันไม่เหมือนเนื้อหมูเนื้อไก่ เนื้อเป็ดเนื้ออะไรที่เราเห็นชัดๆชัดเจนนะครับแล้วก็ไขมันก็ไม่ใช่ไขมันชั้นดีเพราะเวลาอะไรก็ตามที่ผ่าน process เนี่ยจากไขมันชั้นดีไม่ว่าจะเป็นไขมันอิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยมันจะกลายเป็นไขมันชั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะครับไม่ได้ห้ามนะครับนานๆทานทีโอเคนะครับแต่ไม่ใช่ทานทุกวี่ทุกวันนะโอเคครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่สี่ครับอันนี้ก็จี๊ดจ๊าดเหมือนกันครับและหลายๆท่านคิดว่ามันดีต่อสุขภาพ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับก่อนที่จะศึกษาเรื่องพวกนี้เรื่องอาหารเรื่องโภชนาการเนี่ยเพราะปกติตอนเรียนหมออ่ะไม่ไม่มีใครสอนนะมันก็สอนแต่รักษาคนไข้สอนผ่าตัดสอนนู่นสอนนี่โภชนาการเนี่ยเรียนแค่ไม่กี่ชั่วโมงหรอกตอนเรียนหมออ่ะมันต้องมาศึกษาเองศึกษามาเป็นปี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 ดูจากต่างประเทศเขาเออดูแบบระดับโลกเขาว่ายังไงเพื่อมีชีวิตที่ยืนยาวอันที่สี่ครับน้ำผลไม้และโยเกิร์ตรสผลไม้ต่างๆอันตรายมากต้องระมัดระวังนะครับน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ <laughs> ไอ้พวกไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่โยนทิ้งไปไกลๆอยู่แล้วแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ท่านดูนะน้ำผลไม้น้ำส้มคั้นหนึ่งแก้วเอาแบบคั้นสดเลยนะอร่อยไหมอร่อยเดอ่าอร่อยผมไม่ได้ห้ามท่านทานนะอย่างที่บอกทานได้แต่นานๆทีนะครับมีส้มเนี่ยสิบลูกถ้าเกิดท่านทานส้มสิบลูกหรือสิบผล ท่านอิ่มไหม สามลูกก็จอดแล้วผมบอกให้แต่น้ำส้มคั้นล่ะสองแก้วเหมือนกินส้มยี่สิบลูกกากใยไม่มีเพราะเอากากใยไปทิ้งหมดแล้วแต่น้ำตาลเน้นๆนะครับน้ำส้มหนึ่งแก้วน้ำตาลเท่าน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องครับไม่แตกต่างกันเลยท่านทานน้ำส้ม คั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทานน้ำอัดลมยกซด น้ำตาลเท่ากันนะครับน้ำตาลเท่ากัน โยเกิร์ตรสผลไม้ต่างๆท่านพลิกดูน้ำตาลแล้วท่านจะใช้คำว่าสยองขวัญครับสยองขวัญครับน้ำตาลเนี่ยนะครับยี่สิบกรัมพระเจ้านะครับกินโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยนะครับก็เท่ากับกินข้าวทัพพีหนึ่งอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับน้ำตาลที่ได้นะประโยชน์ก็แบบโทษเท่านี้ประโยชน์เท่านี้นะอ่าก็ว่ากันไปนะครับโยเกิร์ตทานได้นะครับผมแนะนำประเภทโยเกิร์ตที่เป็นธรรมชาติแล้วก็น้ำตาลต่ำกว่าห้า กรัม ต่อถ้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับมาต่อกันข้อที่ห้าสุดท้ายนะครับอันนี้ถ้าเวลาเราไปโรงแรมเอ่ยไปเที่ยวเอ่ยนะครับมันต้องมีเพราะมันอร่อยมากๆครับนั่นก็คือแพนเค้กวาฟเฟิลครัวซองครับครบเซตครับ ultra high process สุดๆยังไม่พอฮะแพนเค้กต้องราดน้ำเชื่อมราดอะไรนะน้ำผึ้งเออธรรมชงธรรมชาติคือน้ำผึ้งอ่ะมันมาจากธรรมชาติก็จริงครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นน้ำตาลเยอะๆเพราะนั้นเนี่ยเล็กๆน้อยๆนานๆครั้งได้แต่ทานทุกวี่ทุกวันมันก็ไม่ไหว พวกแพนเค้กพวกวัฟเฟิลพวกครัวซองนะครับมันก็ทำมาจากแป้งที่เกิดผ่านกระบวนการที่เป็น ultra high process นะครับค่อนข้างสูงซึ่งก็จะทำให้เกิดการอักเสบต่อพวกหลอดเลือดต่อเซลล์ต่างๆได้ง่ายนะครับผมก็ชอบฮะครัวซองเนี่ยนานๆทานทีนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ทานเลยนะครับแพนเค้กนานๆผมก็ทานทีวัฟเฟิลนานๆผมก็ทานที คือเวลาผมสอนเนี่ยผมไม่ได้ห้ามท่านทานนะครับผมให้ท่านรู้ว่ามันอันตรายอ่ะ แล้วท่านก็เลือกเอาว่า ท่านอยากจะอันตรายแค่ไหนท่านนิดๆหน่อยๆไม่มันไม่เป็นไรอยู่แล้วถ้าท่านทานเยอะๆมันก็อันตรายอยู่แล้วมันก็ต้องเลือกเองชีวิตนี้ต้องเลือกเองไม่มีใครไปดูแลหรอกต้องดูแลตัวเองเนาะเออโอเคครับและนี่ก็คือห้าอาหารเช้านะครับเสี่ยงไตวายสุดๆเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้หลอดเลือดอักเสบมันทำให้เราเสี่ยงเบาหวานนะครับแล้วก็ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังที่ต้องฟอกไตตลอดชีวิตที่ผมดูแลเนี่ยนะครับสิบคนนะครับเก้าคนเป็นเบาหวานถ้าท่านไม่อยากไตวายเรื้อรังก็หลีกหนีเบาหวานหลีกหนีอาหารหวานนะครับชัดเจนนะครับเบาหวานก็ชื่อตามนี้ก็ต้องหลีกหนีอาหารหวานหลีกหนีอาหารที่มันเป็นแป้งเป็นเบาหวานจะไปนั่งกินผลไม้เยอะๆจะไปนั่งกินแป้งเยอะๆแล้วจะหายเบาหวานแหมฟังแล้วมันแปลกๆเนาะเออประมาณนั้นโอเคแล้วครับนี่ก็คือห้าอาหารเช้าเสี่ยงไตวายสุดๆนะครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับโอเคครับคราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับห้าอาหารเช้าเสี่ยงไตวายสุดๆและคนไทยชอบทานมากๆครับแล้วมันอร่อยมากๆด้วยนะโอเคมาดูกันนะครับ อันแรกครับนั่นก็คือปาท่องโก๋จิ้มนมข้นหวานถ้าให้ดีต้องแถมน้ำเต้าหู้ร้อนหวานๆด้วยเป็นไงสุดยอดไหมสุดยอดครับโอ้โห จี๊ดเลยครับน้ำตาลพุ่งสุดยอดเลยเพราะอะไรปาท่องโก๋ครับเป็นแป้งที่ ultra high process มากๆผ่านกระบวนการสูงมากๆทำให้เซลล์เราอักเสบได้ง่ายหลอดเลือดเราตีบตันได้ง่ายนะครับยังไม่พอมักจะทอดในน้ำมันพืชที่มีโอเมก้าหกสูงทำให้เซลล์เราอักเสบนะครับแถมจิ้มนมข้นหวานเข้าไปก็เป็นนมที่แบบถ้าถ้านับแบบว่านมอันไหนดีสุดนะนมข้นหวานเนี่ยมันก็อยู่แทบล่างสุดอะนะเออมันก็ยิ่งทำให้ร่างกายเราแย่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าถ้าท่านทานแบบนี้บ่อยๆนะครับหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตมักจะตีบแคบได้และทำให้ไตท่านเสื่อมได้หรือบางครั้งหลอดเลือดทั่วร่างกายก็จะตีบแคบไปหมดและเซลล์ต่างๆก็จะมีปัญหาเสี่ยงเบาหวานในอนาคตนั่นเองนะครับมาต่อที่อาหารชนิดที่สองครับ ผมมั่นใจครับว่าอาหารชิ้นนี้ชนิดนี้นะมักจะอยู่ในตู้ที่บ้านของท่านนั่นก็คือซีเรียลนั่นเองนะครับซีเรียลต่างๆไม่ว่าจะรสชาติอะไรก็ตามไม่ว่าเขาจะใส่ ดี เอช เอ อี พี เอ โอเมก้าสาม ซุปเปอร์โคตรวิตามิน A ถึง Z สามรอบนะครับมันก็คือซีเรียลที่เป็น Ultra High Processed Food ครับซึ่งก็จะทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยทำงานหนักเซลล์เนี่ยเสื่อมสลายได้ง่ายนะครับซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำนะครับนานๆสักครั้งโอเคผมไม่ให้ลูกสาวผมทานเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพนั่นเองครับโดยเฉพาะซีเรียลที่เคลือบน้ำตาลหวานๆนะครับโอ้โหนะครับมันจึงทำให้เด็กในปัจจุบันในโลกของเราใบนี้นะครับมีภาวะโรคอ้วนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอ้โห ยังไม่ทันอายุเยอะเป็นโรคซะแล้วนะครับถ้าเรารักลูกหลานของเราเราอย่าเอาอาหารที่เปรียบเสมือน ยาพิษที่ถูกกฎหมายให้เขาครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับโอเคครับอาหารชนิดที่สามครับนั่นก็คือขนมปังปิ้งทาแยมบวกไส้กรอกโอ้โหเป็นไงสุดยอดทั้งขนมปังทั้งแยมคาร์โบไฮเดรตสูงมากน้ำตาลสูงมาก ผ่านกระบวนการเยอะมากนะครับไส้กรอกนะครับ processed food นะครับมีข่าวออกมาเยอะแยะใช่ไหมไส้กรอกผสมนู่นผสมนี่นะครับหลีกห่างจากมันครับนานๆครั้งอย่าบ่อยนะครับไม่ห้ามกันนะผมไม่ห้ามอะไรทั้งนั้นน่ะท่านท่านฟังแล้วเอาไปใช้เอาเองนะไม่อยากจะห้ามใครอยู่แล้วมันมันไม่ใช่หน้าที่ผมนะครับโอเค มาต่อกันที่อาหารชนิดที่สี่ครับน้ำผลไม้และโยเกิร์ตรสผลไม้ต่างๆเฮ้ยฟังแล้วเฮ้ยมันน้ำผลไม้มันต้องดีต่อสุขภาพเด็กผมใช้คำนี้ฮะผลไม้ดีต่อสุขภาพถ้าทานในปริมาณไม่มากเช่นส้มสักผลหนึ่งแอปเปิลสักลูกหนึ่งกล้วยสักครึ่งลูกไอ้อย่างนี้โอเคน้ำตาลมันไม่พุ่งกระฉูดได้อยู่อาจจะนานๆทุเรียนสักคำโอเคสักชิ้นหนึ่งไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าท่านน้ำผลไม้น้ำส้มหนึ่งแก้วเท่ากับส้มสิบลูกซดทีสองแก้วแบบนี้ผมไม่แนะนำโยเกิร์ตรสผลไม้ต่างๆน้ำตาลยี่สิบกรัมต่อถ้วยหนึ่ง ท่านทานโยเกิร์ตถ้วยหนึ่งก็เหมือนท่านทานน้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นแล้วมันจะดีต่อสุขภาพยังไงผมไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่น้ำตาลต่ำกว่าห้าอย่างนี้โอเคนะครับมาต่อกันที่ข้อที่ห้าครับถ้าไปโรงแรมนี่ต้องสั่งแน่นอนนะครับแพนเค้กวาฟเฟิลครัวซองเป็นไงอร่อยมากๆนะครับราดน้ำเชื่อม honey toast อย่างนี้สุดยอดนะครับก็มันอร่อยอะฮะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะทำลายเซลล์ต่างๆของเราเพราะว่ามันเป็น ultra high processed food แล้วก็เป็น high carbohydrate หรือแป้งสูงน้ำตาลสูงนั่นเองนะครับถ้าลดละเลิกได้ก็ดีนะครับคือทุกอย่างที่ผมบอกมาเนี่ยมันทานได้นะแต่ว่านานๆครั้งนะครับก็ไม่แนะนำให้ทานบ่อยเพราะว่ามันจะกระตุ้นอินซูลินของท่านเมื่อมันกระตุ้นอินซูลินของท่านบ่อยๆท่านจะดื้ออินซูลินและเมื่อไหร่ดื้ออินซูลินท่านก็จะเป็นเบาหวานเมื่อท่านเป็นเบาหวานท่านก็จะมีภาวะไตเสื่อมเรื้อรังนะครับคนไข้ที่ผมผ่าตัดหลอดเลือดฟอกไตเพื่อฟอกไตตลอดชีวิตนั้นนะครับสิบคนนะครับเก้าคนเป็นเบาหวานถ้าท่านไม่อยากต้องฟอกไตตลอดชีวิตท่านก็หลีกหนีเบาหวานให้ดีนะครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งสู้ๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย